สวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมนะลุงป๊อปแฟนบอลไทยฟุตบอลโลก 2018 นะครับ กับอาจารย์โป๊ยเซียน แสงมิ่งไพ่พลังจิต
ครับ
นะครับเรียกสั้นๆแล้วกันเนาะอาจารย์โป๊ยเซียนนะครับ
อาจารย์โป๊ยเซียน
ในรายการกูว่าแล้วมากับดวงนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยเรื่องราวความพร้อมต่างๆ ก็ไอศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนนี้นะครับค่ำคืนนี้มีเตะกันทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันนะ เดี๋ยวคัดมาฝากกัน 2 คู่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็เริ่มจากคู่ใหญ่สุดของค่ำคืนนี้ สิงโตน้ำเงินครามเชลซี จะเปิดถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ รับการเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลแชมป์เก่านั่นเองนะครับ คู่นี้ลงเตะในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะ ก็ติดตามเชียร์กันได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในช่วงก่อนเกม นัดนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็เริ่มต้นที่เจ้าบ้านนะฮะเชลซีนะครับ อยู่ภายใต้การคุมทัพของแฟรงค์แลมพาร์ดนะก็เกมนี้เนี่ยเชลซีมีนักเตะได้รับบาดเจ็บอยู่พอสมควรเลยนะครับ ยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของพวกแข้งใหม่อย่างเตโก้ซิวานะกองหลังตัวจอมเก่านะครับที่เซ็นมาฟรีจากปารีสแซงต์แชร์แมงก็ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่นะ ส่วนทางด้านของฮาคิมซีเยกกับทางด้านของเบนชิเวลนะครับสองแข้งใหม่นะก็ยังไม่หายจากการบาดเจ็บไม่น่าจะได้ลงในเกมนี้นะครับ line up ของเชลซีที่คาดว่าจะลงสนามตามแผนการเล่นแบบ 4-2-3-1 นะครับ ก็น่าจะมีดังนี้นะ ผู้รักษาประตูน่าจะยังใช้ทางด้านของเกป้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนกองหลังเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของเคิร์กซูมาแล้วก็ทางด้านของอันโตนิโอรูดิเกอร์ฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งนะเซซ่าอัปริกเวต้าและทางด้านของริสเจมเหมือนเดิม คู่กองกลางนะเกมนี้จะได้ทางด้านของมาเตโอโควาซิกนะครับพ้นโทษแบนกลับมายืนคุมเกมคู่กับเอ็นโกโลกองเต้นะคาดว่าเกมนี้จอร์จินโญ่น่าจะหลุดเป็นตัวสำรองนะครับ ส่วนแนวรุกนะคายฮาวเวิร์ดนะครับนักเตะค่าตัวแพงยังน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะเป็นตัวริมเส้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะได้ทางด้านของคริสเตียนฟูลิซิกนะครับเกมที่แล้วได้รับบาดเจ็บไปไม่ลงสนามนะเกมนี้น่าจะเรียกความฟิตกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ ส่วนเช่นเดียวกับทางด้านของเมสันเมาส์นะครับน่าจะได้ยืนเป็นตัวปั้นเกมเหมือนเดิม ส่วนกองหน้ายังคงเป็นทางด้านของตีโมแวร์เนอร์นั่นเองนะจานโปยเซียนดูจากรายชื่อแล้ว คิดว่าใครน่าจะเป็นตัวทีเด็ดกันบ้างเนี่ยในแนวรุกกับแนวรับ
แนวรุกนะ พูดถึงของเชลซีใช่ไหมฮะตัวเด็ดเนี่ยผมให้เป็นแนวรุก
เชลซีนะครับ แนวรุกนะ
แนวรุก
ก็อย่างนี้ก็ต้องดูไปที่ตีโมแวร์เนอร์
อืม
นะเพราะว่าเป็นกองหน้าตัวใหม่นัดที่แล้วเนี่ยเชลซี บุกไปชนะทางด้านของไบรตันได้3-1ตีโมแวร์เนอร์ยิงไม่ได้แต่โอ้
อือฮึ
แต่ดูแววแล้วมีทรงดีเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเป็นนักเตะที่ความเร็วสูง วิ่งแต่ละครั้งเนี่ยกองหลังของไบรตันนี่เรียกว่าวิ่งตามแทบไม่ทัน มี speed ต้นที่เร็วมากนะครับ
มีดวงนะมีดวงนะกองหน้ามีดวงแต่ เขาเรียกว่า ตัวจิตอะ
อืม
ไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
คือทักษะมีนะจากการดูไพ่เนี่ยฮะได้ทักษะดีแล้วก็ได้ความโชคดีแต่ยังมีตัวจิตที่ยังไม่แข็งแรง
อืม ว่า
มันดังนั้นเนี่ยถ้าจะถามในแง่ของมุมดวงเนี่ยมันต้องดูเลยว่าทีระหว่างทีมอีกคู่ต่อสู้อ่ะถ้าทีมเขาตัวจิตโดยทีมรวมเขาแข็งแรงกว่าพละกำลังเขาก็มากกว่า
อืม
นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ดูแค่ภาพรวมนะผมยังไม่ดูตัวกุนซือนะ
ครับ โอเคนั่นคือทางหน้าของเชลซีนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนลิเวอร์พูลนี่ นัดที่แล้วประเดิมสนามชนะลีดยูไนเต็ดแบบฉิวเฉียดเลยทีเดียว4-3 นะก็เรียกว่าเกือบเสียเชิงเหมือนกันแต่สุดท้ายนี่ก็ยังอาศัยความเก๋าเบียดคว้าชัยชนะไปได้นะครับ11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลที่คาดว่าจะลงสนามในนัดนี้นะครับก็ต้องบอกว่า full team เลยทีเดียว หมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของอเล็กซ์ ออกเลดเชเบเลนเพียงคนเดียวนะที่ด้านบาดเจ็บนะครับส่วนตัวอื่นๆนี่ยังพร้อมลงสนามทั้งหมดน่าจะใช้แผนการเล่นแบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนะผู้รักษาประตูยังคงเป็นทางด้านของอลิซอนเบเกอร์นะครับแนวรับยังเป็นทางด้านของโจโกเมสยืนคู่กับเฟอร์จิลฟานไดนัดที่แล้วนี่ฟานไดพลาดไป2ลูกนะเรียกว่าเสียฟอร์มพอสมควรแต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้ฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งยังคงเป็นทางด้านของเทรนต์อาร์โนแล้วก็เทคอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับกับทางด้านของแอนดรูโรเบิร์ตสันส่วนกองกลาง3คนน่าจะใช้ทางด้านของจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโญแล้วก็ทางด้านของจอร์จินโยไวนาดุมแนวรุกยังคงเป็น3ประสานเหมือนเดิมนะซาดิโอมาเน่โมฮัมเหม็ดซาร่าที่นัดที่แล้วซัดแฮตทริกนะฮะเหมาคนเดียว3ประตูกองหน้าตัวเป้ายังคงใช้ทางด้านของโรเบโตเฟมิโนนั่นเองนะครับอาจารย์โปเซียนดูนิดนึงว่าลิเวอร์พูล ใครจะเป็นทีเด็ดมั่งตรงส่วนไหน
ทีเด็ดเนี่ยผมดันมองว่าแต่ละภาคส่วนของเขานะการเล่นบอลมันมีหลายส่วนถูกไหมมีกองหน้ากองหลังมีหลายนั่น
ครับ หลายตำแหน่ง
โดนกดดันอย่างรุนแรง
อืม
จาก เขาเรียกว่าแมตช์ที่ผ่านมา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยในความกดดันเนี้ยอาจจะต้องทำให้เขามีโชคผมมองอย่างเงี้ยในความที่แบบว่าเขาแย่มาแต่เขาจะกดดันแล้วก็พุชศักยภาพที่สุด ผมค่อนข้างเทใจนะเพราะเหมือนกันเนี้ยเหมือนหมาชนตอกอ่ะ
อารมณ์เหมือนว่าเล่นด้วยความกดดันแล้วจะเล่นดี
ต้องกดดัน
ใช่ไหมประมาณนั้น
ไอ เนี้ยซาดิสไอทีมนี้อาจจะซาดิส ไม่โดนด่าแม่งไม่ไปอ่ะ
<laughs> ต้องตบจูบ
ตบจูบแล้วแบบคาดโทษ
นะ
เหมือนกับต้องทุบหม้อข้าวมันเลยอ่ะปั้ง ถ้าไม่ได้นะไม่ต้องกินอะไรเงี้ย
โอ้โหอย่างนั้นเลย
ตายไปเลยอย่างเงี้ย
ตีเมืองจันทร์เลยไหมทุบหม้อข้าวอะไรอย่างนั้นเลยนะ
อารมณ์นั้น แล้วก็อันนี้ไหนๆก็ไหนๆนะดูในตัวของ
ไปดูผู้จัดการทีมมาหน่อยแล้วกันนะก็เริ่มจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทีมเยือน
ครอปนะครอป บอกเลยว่า ผมไม่พลาดครอปจะโดนกดดันไง เนี่ยจัสติก
ได้ไพ่อะไร จัสติกกับอะไร
เนี่ย ตัวที่แบบพิพากษา
อ๋อ อ่า
ดังนั้นเนี่ย เขาแบบว่า performance เขาไม่ได้ดีนะ แต่เขาแบบว่าหลังชนฝาแล้วอ่ะผมเลยมองว่าผม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้วด้วยเนื้อดวงเงี้ยอันเนี้ยถ้าอยากจะอยู่อ่ะต้องชนะเท่านั้น
อืม
ผมก็เลยมองว่าผมเชียร์ลิเวอร์พูลถึงแม้ตัวบางอย่างเนี่ยเขาจะเป็นรองนะเพราะว่าในทีมกำลังใจอ่ะมันต่างกันนะ
ครับ
เออกำลังใจมันต่างกันนะแต่ผมว่าเขามีศักยภาพบางอย่าง
อืม อ่า
ไม่กดไอเนี้ยซาดิสไอทีมเนี้ยซาดิส
ก็จะว่าไปแล้วคอฟนี่ก็เรียกว่าเอาตัวรอดได้หลายอย่างนัดที่แล้วเนี่ยเสมอ3จะเสมอ3-3อยู่แล้วนะ
แมวเก้าชีวิตไง
สุดท้ายก็ไปเบียดเอาชนะได้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลอ่ะส่วนทางด้านของเชลซีเจ้าถิ่น
กุนซือ
แฟรงค์ลัมพาร์ดนะ
กุนซือเนี่ยมีปัญหาเรื่องความรักอ่ะงง
งัวเกี่ยวอะไรกับความรัก
อ่ะคนเราอ่ะ ครอบครัวไม่ work อ่ะเรื่องบนเตียงไม่ดี
อ่า อ่า
มีปัญหากับเมีย
นี่ข่าวบันเทิงวะเนี่ย
เฮ้ยมันเกี่ยวคุณ
ไม่ใช่ไหม อ๋อเหรอ
กายพร้อมใจพร้อมงานมันต้องดีไง
อ่าอ่า
อันเนี้ยผมดันมองว่าเขามีปัญหาอะไรบางอย่างกับเรื่องของส่วนตัว
ส่วนตัว อ่าอ่า
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ concentrate กับทีมอย่างร้อยเนี่ยครึ่งครึ่งกลางๆไพ่ตัวเนี้ยสัญลักษณ์มันครึ่งครึ่งกลางๆไพ่แห่งความไม่เที่ยง
คือไพ่อะไรตัวนี้ อืมบ่าย
ไพ่แห่งความไม่มั่นใจ
ไม่บ่ายโมงก็11 โมงตลอด
ประมาณนั้น
เออว่าไป
เออ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยในสองมุมนะในมุมดวงนะอีกคนนึงอ่ะแม่งต้องจนตรอกละต้องสู้เพื่อจะเป็นราชันน่ะ
ครับ อืม อืม
กับอีกคนนึงอ่ะช่วงนี้อ่อนแอ
อ๋อ
ผมมองอย่างนี้นะ
อ่า
ส่วนในรูปเกมเนี่ยตัวทีมเนี่ยไอทีมในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยไอพวกนี้ก็ซาดิส
ครับ
ชอบซาดิส
อืม
ต้องชี้ชะตาไม่งั้นแม่งไม่ทำงาน
อืม
ส่วนในส่วนของเชลซีเนี่ยก็นายกูยังไม่ว่าอะไรกูเลย อาจจะมองอย่างเงี้ยหัวหน้ากูยังไม่อะไรเลยอ่ะ
<laughs> เออนะ เออเชลซีนี่จะบอกอย่างนั้นก็ได้นะเนื่องจากว่าเจ้าของทีมนะคือโรมันอับราโมวิชเนี่ย
อืม
ยังเหมือนว่ายังให้เวลาแลมพาร์ดในการสร้างทีมขึ้นมา เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ไม่ได้แชมป์สักรายการอย่างนั้นแล้วจบอันดับ4แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะไล่ออก ทั้งที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ถ้าเชลซีไม่ประสบความสำเร็จนี่คือเรื่องใหญ่นะไม่ได้แชมป์นี่คือ
อือหือ อือหือ
โดนไล่ออกทั้งนั้นแต่ว่าเหมือนยังให้เวลากับแลมพาร์ดอยู่คู่นี้นะเดี๋ยวไปดูอัตราต่อรองกันนิดนึงก็คู่นี้เปิดมาที่หงแดงลิเวอร์พูลเหนือกว่า
เออ
0.25 ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าปอปานั้นหายาก
เอ้า
ก็คือถ้าคู่นี้ลิเวอร์พูลเสมอ ก็เรียกว่าขาขาดครึ่งนึง เออ
อืม
นะแต่ลิเวอร์พูลต้องชนะถึงจะเรียกว่าเฮเต็มๆส่วนเชลซีถ้าเสมอเนี่ยเชลซีก็ได้เฮเรียกว่าขาครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนั้น
อืม ผมยังไม่จบนะอ่ะ
นะ
เพราะว่าผมว่าแบบ
อ่ะ
มีเฮลิเวอร์พูลมีฉลอง
คิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะไปได้
ผมว่าอย่างนั้นนะ
อ่า
ถ้าจะคาดเคลื่อนนี่ผมก็โทษดวงดาวอ่ะ
ครับ
แต่จริงๆผมว่ามันได้อ่ะแม่งเดอะสตาร์มันมา
อืม
มันมีนิมิตอ่ะ
อ่า
เออ
โอเคก็อาจารย์โปรเซียนว่าลิเวอร์พูลน่าจะคว้าชัยชนะไปได้
ใช่หลังฟ้ามืดครึ้มอ่ะให้เราก็ต้องให้แสงตะวันกับเขาบ้าง
ครับ ส่วนผมเนี่ยถ้าดูจากเรื่องของ
เออ
line up แล้วก็เรื่องสภาพความพร้อมของทีมนะ
อืม
ผมเชื่อว่าเกมนี้น่าจะออกเสมอมีโอกาสออกเสมอสูงเลย
อือหือ
คือเกมนี้ต้องบอกว่าเชลซีดูเป็นรองลิเวอร์พูลด้วยซ้ำนะแต่เหมือนมันจะคล้ายๆกับสถานการณ์เมื่อฤดูกาลที่แล้วที่เจอกัน ลิเวอร์พูลเหนือกว่าจะเจอกันในยูฟ่าซูเปอร์คัพลิเวอร์พูลเหนือกว่าเยอะมากแต่สุดท้ายเชลซีสามารถยันเสมอได้ นะผมเลยเชื่อว่าคู่นี้มีโอกาสเสมอได้เหมือนกัน
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะแต่ผมว่า
ใช่ลูกกลมๆนะ
ความกดดันของลิเวอร์พูลจะนำไปสู่ความสำเร็จของเขา
ครับ อ่ะก็คู่นี้ผ่านไปอาจารย์โปยเซียนเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะชนะ
จะชนะ
ส่วนผมเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเสมอนะครับ
นะก็ดูกันต่อไปนะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดู กันอีกคู่หนึ่งนะฮะเตะกันในเวลาตี 1นะครับเป็นคู่ของเลสเตอร์นะครับจะเปิดถิ่น King Power Stadium รับการมาเยือนของเบิร์นลีย์นะคู่นี้ก็ลงเตะในเวลาตี 1นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนนะก็เริ่มต้นกันที่เลสเตอร์แล้วกันนะครับเกมนี้ก็อยู่ภายใต้การคุมทัพของแบรนดอน โรเจอร์นะครับผู้จัดการทีมคนเก่งนะก็เกมนี้เนี่ยเลสเตอร์นี่ก็เรียกว่ามีสภาพทีมที่โอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเกมนี้เนี่ยไม่มีผู้เล่นตัวหลักได้รับบาดเจ็บนะก็คาดว่าน่าจะยึดผู้เล่นจากเกมนัดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะประเดิมสนามที่บุกไปชนะทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้ถึง 3-0 เลยทีเดียวนะครับกองหน้านี่ยังคงมีทางด้านของจิมมี่วาร์ดี้นะดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วยังพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ก็เดี๋ยวไปดูสภาพความพร้อมของทีมเยือนเบิร์นลี่นะครับภายใต้ของการคุมทีมของชอนไดนะก็เกมนี้เนี่ยไม่มีแข้งหลักได้รับบาดเจ็บนะครับน่าจะใช้ผู้เล่นตัวหลักออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดแนวรับนี่ยังคงมีทางด้านของเจมส์ทาคอฟสกี้นะยืนคุมแนวรับอยู่ส่วนแดนกลางทางด้านของ โรเบิร์ตบาร์ดี้นะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนแดนหน้าเนี่ยยังมีทางด้านของคริสวูดนะกองหน้าร่างยักษ์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันนะครับก็นี่คือความพร้อมของทั้งสองทีมนะเดี๋ยวไปดูเรื่องของ ดวงชะตาของกุนซือทั้งสองทีมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ
มา
ก็เริ่มต้นจากเลสเตอร์นะเจ้าของทีมเป็นคนไทยด้วยนะ
เลสเตอร์นะครับ ภาพรวมทีมดวงดี มูเตลูดี
มูเตลูดี
ผมว่าผู้ สโมสรใช่ป่ะ
ครับ
เชื่อเรื่องนี้ มูดี ชนะแน่ๆ
ก็นี่ไง
มีการฉลองชัยแน่ๆ
เจ้าคุณธงชัยใช่ไหม
อันเนี้ยเรารู้กันภายในนะ
<laughs>
แต่ถ้าจากดวงแล้วก็จากที่ผม ทำนายเนี่ย
ครับ
มีการฉลองชัยแน่ๆ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะไพ่เขาอะ Magician เจ้าแห่งมนตาเจ้าแห่งแบบว่าความชาญฉลาดนะครับ
ครับ
อันเนี้ยรูปแบบการเล่นน่ะแพรวๆแต่ เอกกุนซือหนึ่งเนี่ยก็คือ
ชอนได
ชอตไดเนี่ย จริงๆไดก็เป็นสายโหดนะสายมนเหมือนกันแต่มนสาย dark อันนั้นในส่วนเมื่อกี้ โรเจอร์อะ
ใช่แบรนดอน โรเจอร์นะ
เป็นมนสายขาว เริ่มเหมือน Lord of the Ring ไหม
โอ้นี่พ่อมดใช่ไหมสองคนนี้
พ่อมดขาวกับพ่อมดดำนะ
<laughs>
ตีทีมของไดเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเสเพด้วย
ครับ
ติดหญิงกันเยอะ นะเขาถามว่า
<laughs>
เกมเนี่ยเป็นยังไง ผมว่าเกมนี้แม่งมัน
อืม
เพราะกุนซือสองทางเนี่ย มันเหมือนกับงูเห่ากับพังพรอ่ะ
เออนะ
เออแม่งมันแม่งมีชั้นเชิง
คือบอลเลสเตอร์จะเป็นบอลบุก สนุก แต่บอลของทางด้านของเบิร์นลี่เนี่ยเน้นเกมรับ แล้วก็มีทีเด็ดจากพวกลูกโยนยาว
อืม
ซึ่งแน่นอนแหละ เกมเนี้ยเบิร์นลี่มาเล่นเกมรับแน่
อือหือ
อารมณ์แบบรอโต้กลับ แล้วโต้กลับแบบมีประสิทธิภาพด้วยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเบิร์นลี่ได้ประตูจากลูกโด่งหรือลูกตั้งเตะลูก
อืม
set piece อะไรเนี่ยเยอะมากๆ แต่เลสเตอร์เนี่ยจะได้ประตูจากลักษณะใช้ความเร็วของจิมมี่วาร์ดี้เข้าไปยิงประตู เพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะสนุก
ที่ลุงบอกเนี่ยก็คือบอกว่าแบบมันเหมือนกับว่า ตัวหนึ่งรับตัวหนึ่งลุกอะไรอย่างเงี้ยฮะเก่งรับเก่งลุกประมาณนี้ใช่ไหม
อะไรอย่างนั้นใช่ ใช่ใช่
ดังนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่าผมจะเคาะเนี่ย ผมอะเทใจไปให้เลสเตอร์
อืม
เพราะเขามากับดวง
อ่า
มากับนารีอุปถัมภ์ด้วย
เออเหรอ
เออ
อืม
อืม
ก็คู่นี้เนี่ยก่อนเกมก็คือทางด้านของเลสเตอร์เหนือกว่า 0.75 ก็คือเลสเตอร์ต้องชนะ
อืม
2 ลูกถึงจะเฮดังๆ แต่ชนะ 1 ลูกได้นะ
อืม
ได้แต่ว่าอาจจะได้เฮไม่สุดเสียงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้า 2 ลูกเนี่ยเฮเต็มๆ ส่วนทางด้านของเบิร์นลี่เนี่ยถ้าเสมอก็เฮดังๆเลยแค่เสมอนะแต่ถ้าแพ้ลูกเดียวก็เรียกว่าแถวบ้านเรียกว่าหูแหว่ง
อือฮึ อือฮึ
เออ
เอางี้ละกันผมเทก็จริงนะแต่ที่ผมบอกอ่ะ
อืม
ผมบอกเลยว่ามันเป็นฤาษีขาวฤาษีดำพ่อมดขาวพ่อมดดำใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยค่าแบบว่า คาบเกี่ยวของดาวดวงดาวอ่ะ
ครับ
ก็มีอีกอ่ะถ้าถามว่าผมฟันนะธงแรกนะผมว่าในส่วนของเลสเตอร์ชนะ
อืม
อีกธงหนึ่งธงอันดับสองจากแมตช์อื่นไม่มีธงสองนะแต่ผมธงสองผมมองว่าแม่งอาจจะเสมอ
อืม อืม ก็
ผมมีอย่างเงี้ยอ่ะ
จะบอกว่าไม่ขาดใช่ไหม
มันมีบางอย่างที่แม่งน่าลุ้นมากเพราะมันมากับดวงก็คือเลสเตอร์แต่มันมีในส่วนของแบบว่าเบอร์ลี่เนี่ยมันมากับมนตาและความแบบความโง่เหมือนไม่โง่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออโง่ไม่โง่โง่ไม่โง่
ก็คือว่าจะชนะแต่ไม่ขาดอย่างนั้นใช่ไหมไม่ขาดนะก็เชื่อว่าเลสเตอร์น่าจะเบียดได้แต่ไม่ขาด
ไม่ขาด เออ ใช่
โอเคอันนั้นก็เป็นเรื่องของ
หรือไม่งั้นตอนมันเล่นกันจริงๆอ่ะมันจะมีลูกเฉี่ยวแบบปุ๊บปุ๊บเหมือนจะเข้าไม่เข้าอะไรเงี้ยแบบหัวใจจะวาย
อืม อ่า เออ โอเคก็ตามหน้าไพ่ก็อาจารย์โปยเซียนเชื่อว่าน่าเลสเตอร์น่าจะชนะแต่ไม่ขาดนะ
เออ ใช่
ส่วนผมนะถ้าดูจากเรื่องของสภาพความพร้อมของทีมแล้วก็ line up เนี่ยผมเชื่อว่าเลสเตอร์ชนะขาด
อืม
ผมเชื่อว่า2ลูกน่าจะยิงได้ นะอ่ะนั่นก็คือพรีเมียร์ลีกนะครับในวันอาทิตย์นะก็จะมีเตะทั้งหมด4คู่นะเดี๋ยวไปทวนโปรแกรมมันนิดนึงแล้วกันนะครับก็ วันอาทิตย์นี้เนี่ยเตะกันทั้งหมด4คู่ด้วยกันนะคู่แรกนี่เตะเร็วเลยนะ6โมงนะครับเป็นคู่ของเซาท์แฮมป์ตันนะจะพบกับสเปอร์นะเตะในเวลา6โมงนะครับส่วนอีกคู่หนึ่ง2ทุ่ม นิวคาสเซิลจะพบกับไบรตันนะครับ อีกคู่หนึ่งก็เป็นคู่เอกเลยก็ว่าได้นะเชลซีกับลิเวอร์พูลเตะในเวลา 4 ทุ่มครึ่ง แล้วก็คู่ตีหนึ่งนะครับเป็นคู่ของเลสเตอร์กับเบิร์นลีย์นั่นเองนะ ก็ติดตามลุ้นติดตามเชียร์กันได้นะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์นี้นะครับนะก็ไล่ตามเวลาไปเลยเปิดทีวีรอได้ตั้งแต่6โมงเป็นต้นไปนะจนถึงตีหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอให้เชียร์ฟุตบอลให้สนุกแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม